เราต้องดูไดโนเสาร์มีสีอะไรดู มีสีอะไรคะ ไม่ต้องอุ้มนะหนูเดินไปด้วยกันเดินกับพี่พลอยลูก หนูเดินกับพี่พลอยเร็ว ว้าวไดโนเสาร์ สวนไดโนเสาร์บึงเนียมนะคะ นครขอนแก่น <laughs> 7980ขาดอีกตัวหนึ่ง เออขาดอีกตัวหนึ่ง 7980มาหลายตัวเนาะอาจารย์พ้อยนี่ ออกมาไหน <laughs> ออกมาแล้ว ออกมา ออกมาแล้วอ๋อบอกให้ยายออกไป ดูข้างล่างด้วยลูกดูข้างล่างระวังนะระวังค่อยๆเดินน้องเพชรค่อยๆเดินนะลูก ค่อยเดินอ่ะจ้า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  เฮ้ยเฮ้ย มาไหม หายายมาเดินมาลูกเดินมาอึด อย่าสุกกันเด้อ เออมา ไปเดินกลับตาพาเดินกลับไปตา หันหลังไปเลยไปไปไปอยู่ไปอยู่ลูกไปอยู่ไปไปด้วยกัน อาเย อาเยแม่เต้นแม่เต้น อาเย ไปพ่อเอาคนหนึ่งไปดิ